depoi nak timan kena ni suka อแต่แตถ้าลักคนเห็เกับได้ละเอาแกมน่อยนะว่าถูกคนกันได้กี่เลือจะด้เจ้าปกใครแกเจอแกเ่เจ้าวอย่ตอนอย่ตอนนแนบายไนี่ลองชยนิแกมน่อย pouco né thử cái bị đi xì xếp hết đi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn นี่น้ำมาไรออกมาไน้ยข่มาลงเด้หาเด้ย nah ่แ่ออกเกี่เออนั่นเนี่ยอ่อนๆน่อยออแต่ขายราคาเดียวกันอ้โอโหตูดอะ มนี่ยสามเจ้า,เ,า,เ,า,าเจ้าวันหูว้ะเจ้าจัเยข้วเอามาหื้อยองมีนั่น้นูกนลายครับิอันสคนครับชื่อปีนี้ผลผลิต น้อยนานี่เป็นจะได้หมครับเปีนี้พูดเสวาดีครับได้ผลได้ผลดีครับนี่ปลูกไว้น่าครับปลูกก็ประมันหาซื้อผลต้นครับผลผลิตนี่ปีนี้ดีกว่าล่ะดีกว่าครับราคาจำหน่ายแล้วครับขายจะได้นะครับขายอย่างนี้จานนี่จานละสามสิบบาทครับถ้าอย่างนั้นถ้าข้าวเต้าก็กิโลละสี่สิบบาทครับ้ ทัง้งรวมเลยกับสามสิบ er บาทรวมสามสิบ oh บาทครับอ,อันเป็นห้องว่ามันมีพันอย่างคนไหนครับไม่นานเลยมีเนื้อมามีเนื้อแล้วก็มีมีเน,เนื้อกลับบังแต่ละวันนี่เก็บผลผลิตนี่สักประมาณสักกิโลครับวันนี้นี่เก็บประมาณร้อยก็ร้อยก็โลครับเก็บอือร้อยก็โลเลยครับวัร้อยซีฟร้อยเจ้ครับวันนี้นะ มันจะมีไปถึงเดือนอย่างผลทลิตก็ฝ่ายสิงหานี่คร<า>ับฝ่ายสิงหาแบบมดสิงหานี่ก็บแบีแล้ว

ไปอุกถูกมกินได้เป่นี่มได้เได้รเลจบเลมันเหมือนบาแน่ๆ้าเานะมแน่มาเาสักองแกนสมแกนมันนี่เป็นนี่อย่างน้ิจ้า้าพยาังออเคโอไมต้องก้าไ่ไม่สอนั่ห